ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับบรรยากาศรกๆนะครับ วันนี้ เอามาชมพัดลมครับพัดลมเครื่องนี้ พัดลมใหม่ซื้อได้ไม่กี่ ไม่นานนะครับ ก็พังละตอนนี้พังละมอตรงมอเตอร์ก็ยังสวยอยู่นะครับขดลงขดลวดแต่ก็ ขดลวดมันเป็นเส้นบางบ้างนะครับเนี่ยเสียแล้ว นี่เครื่องใหม่ใช้ได้ไม่นานไม่ถึงปีพังละ มาดูตัวนี้ ตัวนี้เป็นพัดลมเก่านะครับ เป็นของเก่าที่ ได้มา ใช้ มานาน สี่ห้า ปีแล้ว ไม่เป็นไรเลยไม่พังตอนนี้ก็จะเอามาทำความสะอาดครับพวกหยดใย พวกฝุ่นนะครับ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรครับผมก็ไม่ไม่เคยเห็นเนี่ยตัวนี้นี่ยี่ห้อ ก็ใช้ดีมากเลยตัวนี้ สี่ห้าปีแล้วไม่เป็นไร เปิดแต่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ลมแรงมากเดี๋ยวจะถอดทำความสะอาด ตัวนี้เพิ่งซื้อมาไม่ถึงปีเลย เรียบร้อยแล้ว แต่ดูตัวมอเตอร์ยังสวยอยู่ แต่ถอดดูข้างในขดลวดมัน น่าจะมีขดลวดขาดเพราะว่ามันต่อไปเส้นหนึ่งมันใช้ได้เกียร์สามก็ไม่มีแรงนะครับ ส่วน สี่ ตัวนี้ก็เปลี่ยนดูก็ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดตัวนี้แล้วก็ประกอบ ล้าง เป่าทำความสะอาดให้แห้งก็ประกอบเข้าใหม่ตัวนี้ขออนุญาตเอาไปล้างก่อน ครับเป่าทำความสะอาดนะครับเราก็ใช้น้ำมัน ฉีดหล่อลื่นนะครับ ตรงหัวท้ายนะครับ หยอดน้ำมัน เข้าไปเพื่อให้แหวนสักหลาดแหวนน้ำมันนะครับมันฉ่ำ อ่าตอนนี้ผมก็ใช้น้ำมัน สารหล่อลื่นนะครับ ตะแคงตะแคงหยดหยอดหมุนหมุนนะครับเพื่อให้ แหวนสักหลาดแหวนน้ำมันมันฉ่ำนะครับ บูทก็จะไม่ติดตายนะครับ ก็มอเตอร์ตัวนี้นะครับปกติสลัก แกนตัวนี้จะจะมีสลักแต่รุ่นนี้ ไม่มีสลักครับเนี่ยจะมีตรงนี้จะพิมพ์ว่า ซี วี ซี วี ซี ครับ อ่า ทำทั้ง หัวท้ายเลยทำหัวท้าย ให้มันฉ่ำๆลื่นๆนะครับ พวกนี้ก็เอาไปล้างน้ำยา ยาแล้วก็ตากแดดไว้ก็ดี ถ้าอยากเสร็จแล้วก็เป่า ประกอบเลย เดี๋ยวผมจะทำจุดนี้เลยนะครับเนี่ย จะเอาตัวนี้ออก แล้วก็หยอด น้ำมันสารลื่นต่างๆนะครับเข้าไปให้มันลื่น วิธีดูแลพัดลมง่ายๆนะครับเนี่ย อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช้สลักแล้วเนี่ยปกติโดยทั่วไปพัดลมทั่วไปจะใช้สลัก ตอกเข้าไปนะครับเนี่ยอันนี้ไม่มี จะทำเป็นแหวน กิ๊บแบบนี้แทน แต่พัดลม ก็แปลกใจนะครับว่าพัดลม เก่ามันทนกว่าพัดลมรุ่นใหม่นะครับ ของเก่า ของใหม่เสียเร็ว มันขึ้นอยู่กับการใช้งานหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับยี่ห้อ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับว่าของเก่ามันจะดีกว่าของใหม่นะครับส่วนมากของใหม่ๆจะดีกว่า แต่ตัวนี้พัดลมรุ่นนี้ผมใช้มา ใช้เปิดทั้งวันทั้งคืนทั้งคืนครับทั้งคืน กลางวันก็ใช้พัดลมพวก พวกนี้ที่อยู่ในบ้าน ตัวนี้ก็ถอดใบพัด ไปขายละ พอดีลูกค้ามาซื้อใบพัดมันแตก แตกไปใบหนึ่งครับเนี่ย ก็เลย มันเป็นใบสิบแปดนิ้วพัดลมขนาดสิบแปดนิ้วถอดขายไปแล้ว เดี๋ยวสั่งมาใหม่เดี๋ยวผมจะประกอบ ตัวนี้ก็ ทำ เปลี่ยนแคปเปลี่ยนชุดขดลวด ก็ใช้งานได้ดีปกติเลยแรงด้วยเบอร์หนึ่งแรงมากตอนนี้ ตอนกว่าจะแรงก็ใช้เวลานานเหมือนกัน เพราะว่าซีมันไม่ได้เสียเลยมันค่อยๆเสื่อม แล้วเราก็เช็คเช็ค พอดีมันเสื่อมเสื่อมไปมันก็เสียที่นี่ อาการออกชัดก็เลยเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนขดลวดปุ๊บ ตอนนี้จากพัดลมที่เก่าๆก็ใช้งานแรงขึ้นมาดีปกติ ตอนนี้เดี๋ยวจะหาเวลาเช็คนะครับ นี่เป็นของฮาตาริ เดี๋ยวไปทำความสะอาดตัวนั้นแล้วก็ประกอบเข้าใหม่ ที่อยู่ด้านหน้า ครับทำการหยอดน้ำมันน้ำมันด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับเนี่ย นี่ก็ถอดคลายสกรูออกมาแล้วก็ ทำเหมือนกันเลยนะครับเอาจาระบีเอาอะไร ใส่ไปด้วยครับชุดเฟือง สายตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็ทำการ หยอดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะเป็นยี่ห้อนะครับ ซี วี ซี นะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าสัญลักษณ์หรือยี่ห้ออะไรนะครับเนี่ยอันนี้ก็ ถือว่าโอเคครับยี่ห้อนี้ อ่า C ตัวนี้ก็ใช้ หนึ่งจุดแปด ไมโครฟารัดนะครับ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ กดลวดก็โอเคตอนนี้ลื่นมาแล้ว หยอดทำกัน อ่าครับจุดจุดนี้นะครับก็ป้ายจระบีไปนะครับหนึ่งสอง สามสี่ ตัวนี้ถ้าใครไม่อยากถอดก็ไม่ต้องถอดก็ได้นะครับใส่ไปตรงที่เราเปิดมาเมื่อกี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยเพราะว่าบางที ลูกปืนเล็กๆสปริงเล็กๆกระเด็นออกก็มี ถ้าเราถอด จุดนี้เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็หยอดน้ำมันเข้าไปได้ ฉีดสนงสนิทเข้าไปได้นะครับ รูทะลุถึงกัน ครับ นั่นเสร็จ แล้วก็ ชุดนั้นล้างนะครับ ใบพงใบพัดฝาครอบต่างๆนะครับ ตากแดดไว้แห้งแล้วก็ประกอบเลย อ่าประกอบฝาครอบมอเตอร์ ด้านหน้าด้านหลังเข้าไปแล้วก็ตัวนี้ก็กด ดังแก๊บเลยนะครับเรียบร้อย ตัวนี้ก็มีน็อตสี่ตัว ขันแน่นแล้วแล้วก็เหลือ ใบพัดนะครับชุดใบพัดแล้วก็ฝาครอบใบพัดหน้าหลังนะครับ น่าจะแห้งแล้วตอนนี้เดี๋ยวมาประกอบเลย ตัวนี้ก็จะมีล็อกดีมากนะครับ ด้ามท้าย ทำเกลียว แต่ไม่ได้เจาะรูให้ก็ใช้ได้นะครับก็ไม่ได้ ใช้งานหนักหรือยกอะไรมากมายยกแล้วก็พยุงจุดนี้เอาครับอันนี้ก็ยกได้ รุ่นทั่วๆไปก็จะมีน็อตตรงนี้ได้ตรงนี้ไม่มี ครับสำหรับพัดลมเครื่องนี้ ผมได้จากของเก่ามาครับ ใช้งานมา สี่ห้า ปีแล้ว ก็ ฝุ่นมันเยอะครับเราก็ต้อง เอามาทำความสะอาดแบบนี้นะครับถ้าฝุ่นเยอะจาระบีก็เริ่มแห้งนะครับ แห้งเสร็จบูทฝืด บูทฝืดทำให้พัดลมไหม้ได้นะครับไม่ลื่นนะครับแล้วก็ก่อนที่มันจะฝืดจะไหม้นะครับแล้วก็ ทำความสะอาดแล้วก็หยอด สารละลื่นลงไปนะครับ มันก็จะลื่นไม่ต้องรอให้มันฝืดแห้งนะครับ แล้วก็เราลื่นไว้ก่อนมันก็จะลื่นใช้งานไปยาวๆนะครับ ประกอบชุดนี้เข้าไป ดู mark ดูตำแหน่งให้ดี นี่นะครับ mark ตำแหน่งลงล็อกลงจุด ดูง่ายมากนะครับจุดสามอันนี้นะครับ เราหมุนตัวนี้ให้แน่นนะครับ แน่นแล้วนะครับเราจะประกอบใบพัดนี่นะครับมาสังเกตแกนดีๆมันไม่กลมครับเนี่ย มันจะมีรอยบากตรงนี้เป็นแบนเป็นเหลี่ยม นี่ครับเวลาใส่ก็ดู mark ให้ดี ดูรอย ตำแหน่งให้ดีครับเนี่ย มันไม่ได้กลมนะครับ นี่เขาปาดออก เพื่อที่จะให้ใบพัดมันลงกับช่องกับร่องแล้วก็ล็อกตำแหน่งอยู่เลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีสลักล็อก เขาก็เลยออกแบบแกนออกมาแบบนี้ สวมใบพัดเข้าไป แล้วก็ล็อกเป็นเกลียวซ้าย เป็นอันเรียบร้อย ล็อกให้แน่นพอตึงมือ ประกอบฝาครอบด้านหน้าใบพัดเข้าไปแล้วก็ล็อกตำแหน่งให้ดีนะครับ โอเคลง ร่องหมดแล้วนะครับเนี่ย แต่ตัวนี้มันหักมาแต่ดั้งเดิมที่ผมได้มาแล้วครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาถ้ามันหักแบบนี้นะครับ ก็ใช้เคเบิลท้ายรัดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ตัวเดิมครับที่ผมรัดมาชุดก่อน โอเคอันนี้เราก็รัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงล็อกลงตำแหน่งเดี๋ยวเปิดดูเลย นี่ครับเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเครื่องนี้แรงมากครับ ใช้มาสี่ห้าปีไม่เคยใช้เบอร์อื่น ลมแรงมาก ในกล้องมันเหมือนไม่แรงนะครับแต่ นี่ลมแรงมาก ครับเป็นอันเสร็จนะครับ ลองดูเลขสองเลขสาม ลมแรงมาก โอเคตอนนี้ก็ลื่นดีเงียบ เดี๋ยวจะไปจัดการ อ่าล้างอัดฉีดรถคันนี้นะครับ สกูปปี้ไอ ต่อ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ วิธีการบำรุงดูแลพัดลมง่ายๆด้วยตนเองนะครับไม่ต้องรอให้ อ่าบูชฝืดแห้งนะครับจะส่งผลให้มันฝืดเสร็จขดลวดไหม้นะครับส่งผล กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับก็เราก็จะการ ทำการแก้ไขเลยนะครับถ้าใช้มาประมาณ สี่ห้า ปีนะครับพัดลมเราก็จะ ใช้งานได้ดีนะครับ เป็นอันจบอันเสร็จนะครับสวัสดีครับ